สวัสดีครับคอนเทนต์วันนี้เราจะพูดถึงตัวละคร Sunday เอาแบบง่ายๆเลย ปั้นยังไง ซึ่งผมต้องขอสารภาพอย่างหนึ่งว่า ผมน่าจะลดการใช้อินโฟกราฟิกหรือ something อะไรที่มันดูวุ่นวาย อาจจะเป็นการ อ่า crop ใช่ปะเออ crop crop something ในส่วนของ skill Light Cone เอามาแปะ มันจะได้ง่ายที่สุดสะดวกผมด้วย แล้วก็พวกคุณคงไม่ใส่ใจขนาดนั้นว่า skill แต่ละอันเป็นยังไง ใช่ปะล่ะ เริ่มกันที่ข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Sunday คือ Sunday เป็นตัวละครที่มีข้อดีเยอะมาก ข้อเสียน้อยมากๆ แต่แบบข้อดีที่ง่ายที่สุดก็คือแจก crit rate ยี่สิบ แจก crit dam เยอะมาก เร่ง speed summon โอเค เราเข้าใจเรา get ตรงส่วนนั้น มีการฟื้นฟูพลังงานด้วย ข้อดีมีเยอะมาก ซึ่งผมไม่รู้จะพูดไปทำไม เยอะแยะขนาดนั้น แต่โอเค เราไปต่อกันที่ในส่วนของข้อเสียแล้วกัน ก็คือข้อนี้เป็นตัวละครที่ต้องการพลังงานมาก ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในส่วนของ skill รวมถึงพวก ultimate ทีนี้ก็คือปัญหาทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยการเปิด Light Cone แต่ถามจริงกับคุณคุ้มค่าตรงไหน ก็เออเรามี Light Cone ในส่วนของโบเนียเผื่อใครหลุดมาแล้ว ฉะนั้น หรือจะไม่ใช้ก็ได้ใช้ไป Light Cone สี่ดาว Sunday ก็เก่งอยู่แล้วอ่ะแบบ บางทีก็เก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่นน่าจะคุ้มค่ากว่าแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ไปกันต่อแบบรวดเร็วนะครับ เราจะไปกันต่อที่ skill skill ที่คุณควรอัพ คือทุก skill ยกเว้นตีธรรมดา จบ แค่นั้นเลย ต่อไป skill ที่ควรใส่ใจ คือคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่า skill ultimate ทำอะไรได้ skill เอ่ออะไรยังไงทำไงได้ แต่ช่างหัวมัน คุณใส่ใจแค่อย่างเดียวคือ talent พอ talent คือสามารถบวก critical rate ได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัพเวลเต็ม สิบ เท่ากับว่าตัวละคร Main ดี พี เอส ของคุณจะต้องทำ critical สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ พอ ถ้าเอาไปเล่นกับในส่วนของ Sunday ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ณ ปัจจุบันหรือในอนาคต ใครก็ตามที่เล่นคู่กับ Sunday ควรจะทำไว้แค่ แปดสิบ มันมีแค่นั้นแหละที่คุณควรใส่ใจ เพราะว่า skill ที่เหลือคุณไปฟังคลิปคนอื่นคุณก็เข้าใจหมดแล้วล่ะ มาต่อกันในส่วนของ Light Cone นะครับว่า Sunday คุณจะใส่ Light Cone อะไร นอกจากประจำตัวแต่ก่อนไปถึงจุดนั้นเราไปพูดถึงประจำตัวเล็กน้อย ความยอดเยี่ยมของ Light Cone ประจำตัว Sunday มีอยู่ สาม อย่าง คือการฟื้นฟูพลังงานของ ultimate เพิ่ม ดี เอ็ม จี ทีม และก็เพิ่มแต้ม skill ต่อสู้ของทีม แค่นั้น มันเลยเป็น Light Cone ที่เหมาะมากๆสำหรับการเปิดให้ Sunday ถ้าใครมีงบเหลือ แต่สำหรับชาวลิง อี ศูนย์ ก็ช่างหัวมัน เราไปดูในส่วนของ Light Cone อื่นที่น่าสนใจกว่าแล้วกันนะครับ Light Cone แรกเป็น Light Cone ของโบเนียที่บางคนอาจจะสุ่มหลุด rate มาได้แล้ว ซึ่งเฮ้ยนั่นดี คุณได้ใช้ละเออนอกจากใช้ให้โบเนียหรือว่าสปาร์เคิลเนี่ย Sunday ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่เหมาะจะเอาไปใช้นะครับ เพราะว่าทำได้ทุกอย่าง เกือบเหมือน Light Cone Sunday แต่แค่มันอาจจะด้อยลงมานิดเดียวเข้าสู่ phase ของ Light Cone สี่ดาวนะครับ อันที่ดีที่สุดเลยจะเป็น Past and Future ที่หลังจากดึงตัว ดี พี เอส เราแล้วจะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนั่นแหละ นั่นคือดี เกือบที่สุด แต่เอาแบบว่าทางเลือกสำหรับผมเลยนะ เผื่อใครมีแดนแดนแดนขัด ห้า สองใบขึ้นไปก็ แนะนำว่าใช้เป็นแดนแดนแดนน่าจะดูดีกว่า แต่ผมไม่รู้เรื่อง damage นะ ฉะนั้นคุณสามารถไปลองได้ถ้าคุณมี จบในส่วนของ Light Cone เราไปต่อกันที่ อีโดรอนกันดีกว่า ขอข้ามอีโดรอนเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ คือตรงที่ มันจะได้เปรียบเทียบง่ายๆไงว่าอันไหนดีกว่าระหว่าง Light Cone กับอีโดรอนโอเคเราไปพูดถึงอีโดรอนแรกของ Sunday อีโดรอนที่หนึ่งทำให้ Sunday ดูเป็นตัวละครที่โกงขึ้นประมาณพอสมควรเลยนะอาจจะโกงขึ้นมากๆเลยตรงที่ สามารถทำให้อัญเชิญ เพิกเฉยต่อ def ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ แล้วนะคุณไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆนะคือเวอร์ขึ้นเยอะเลย สำหรับพวกสาย summon ที่กำลังจะมาในอนาคตก็ต้องขอพูดเลยแล้วกันว่า สำหรับผมผมว่า อี หนึ่ง ถ้าใครจะเล่นสาย summon จ๋านะ อี หนึ่ง น่าเปิดกว่า Light Cone ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าแบบว่าเออใครมีการันตีหนึ่งทองอ่ะแค่หนึ่งทองว่าเอาอะไรดีก็ ไปเอา Light Cone ก็น่าจะ work กว่า อันนี้มันแค่แบบเทียบกันในความคิดเห็นผมแล้วกันนะว่า อี หนึ่ง น่าจะคุ้มกว่า Light Cone แต่ถ้าแบบว่าเอ้ยอยากรู้ใครแบบความคุ้มค่าอะไรอะไรเป็นตัวเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคุณไปหาช่องอื่นๆดูได้เลย อ่ามันยังไงก็มีอยู่แล้วแหละ จบในส่วนของ part ที่ไม่ค่อยสำคัญไปแล้ว เรามาเข้าสู่หัวใจหลักของวิดีโอนี้ดีกว่า ความสำคัญในการปั้นตัวละครนะ Relic โอเคเริ่มต้นอย่างแรก Relic ที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับ Sunday จะเป็นเซตของ s a s e r d o s ชื่ออ่านโคตรยากเลยแต่โอเคมันเป็น relic ที่เหมาะกับ Sunday ที่สุดตรงที่เพิ่ม speed หกเปอร์เซ็นต์ รวมถึงทุกการกระทำที่เป็นการ buff เพื่อนจะได้ ดี เอ็ม จี แรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้สอง เท่ากับว่ารวมๆแล้วเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเยอะมากเลยนะคุณนั้นให้ตายยังไงเซตนี้ก็เหมาะกับ Sunday ที่สุด แต่สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้มีเซตนี้ดีมากใช้เป็นเซตอื่นก่อนได้ไหมอย่างเงี้ย ก็เฮ้ยได้คุณมันใช้ได้ แต่ถ้าแนะนำจริงๆ เป็นในส่วนของ The Messenger ใส่เป็นใส่คู่กับ Sacerdo นะ ก็คือทำเป็นสอง speed แค่นั้นแหละ แล้วคุณก็ไปหา ดี เอ็ม จี เต็มที่หา speed ให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ พอ มันก็จะเกิดคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ย แล้วถ้าเป็นเซตสีลมอ่ะมันน่าสนใจไหม ก็บอกตามตรงนะครับว่าเซตสีลมก็ ตัวละครอะไรที่มันเป็น sup ที่ไม่ใช่โรบิน ใช้เซตสีลมได้หมดเลย แต่ถามจริงเหอะคุณ ดี เอ็ม จี คุณหายไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเอาจริงอ่ะ คุณจะยอมเสียตรงนั้นไปเหรอ มันก็ไม่คุ้มค่าหรือเปล่า ฉะนั้น เออสำหรับผมผมมองว่าไม่คุ้มค่าที่จะยอมเสีย ดี เอ็ม จี ทิ้งไปก็ไปใช้อย่างอื่นดีกว่า ก็ใช้เอเซซาซิโดเนี่ยแทนลมคุ้มค่าสุด แล้วเราก็คุยกันต่อในส่วนของจักรวาลประดับ อ่าถ้าใครจำกันได้จักรวาลประดับที่ผมบอกว่ามันเป็นจักรวาลที่ประดับที่โง่ที่สุดคือจักรวาลเรือ แต่ตอนนี้ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า มันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่า Sunday สามารถใช้เซตเรือได้ อีกทั้งคุณยังสามารถเอาเซตลิงที่เป็นของเหลือจาก ที่คุณฟาร์มไอ relic ให้ Sunday เนี่ย เอาไปให้ได้ด้วย มันใช้ได้ดี และผมไม่คิดว่าเขาจะอัปเดต simulate ห้องใหม่ที่เกี่ยวกับการ summon มา เพราะว่าน่าจะอีกนาน ฉะนั้นคุณสามารถใช้เอเซตลิงเนี่ยไปยาวๆได้เลย แต่นับซะว่ามันเป็นของเหลือจากการฟาร์มให้ Sunday แล้วกันนะ แค่เผื่อไว้แล้วประดับโลกอื่นล่ะควรเอาให้ไหม ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับว่าวานประดับหลายๆอันมันไม่ค่อยน่าฟาร์มนะเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น ตอนนี้โอกาสมาแล้วในการฟาร์มของไอ้ Sunday ตัวปัจจุบันที่คุณมี แล้วก็เผื่อตัวอนาคตที่จะเป็น summon ด้วยสำหรับคนที่เปิด Sunday ก็ตอนนี้คุ้มค่าที่สุดก็คืออันนี้แหละ ถ้าใครมี Broken Kill ดีๆ ก็ใช้ไปก็ได้นะครับ ไอเซตโลกเขียวๆนั่นนะไอลูกบอลเขียวๆนั่นใช้ได้แล้วก็ดีกว่าไอส่วนของเซตเรือด้วย แต่เซตเรือมันฟาร์มรออนาคตได้ไง ฉะนั้นปัจจุบันมันสามารถหาแก้ได้ง่ายกว่า Broken Kill นะครับที่เราเราไปฟาร์มแล้วมันจะได้พวกของไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่อ่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่ stat ที่แนะนำแล้วกันนะครับ เสื้อใส่เป็น cri dam รองเท้าใส่ speed ส่วนลูกแก้วไม่ซีเลยว่าคุณจะใช้เป็นอะไร แต่เอาแบบดีๆหน่อยก็เป็น เอช พี กับ Defense หรือคุณจะเอาเป็น damage ธง damage ธาตุอะไรก็ตามขอแค่มันมี speed กับ ดี เอ็ม จี ติดแค่นั้น เชือกแน่นอน เป็นส่วนของฟื้นฟูพลังงาน สถานะรองเรียบง่าย speed แล้วก็ ดี เอ็ม จี แบบเยอะๆ ส่วนของสถานะที่แนะนำนะครับ อย่างแรกคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่เป็นในส่วนของ ดี เอ็ม จี ก็แรงให้เต็มที่อ่ะ แค่นั้นเอง หรือว่า สองร้อย หรือใครจะทำเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ทำถึง ต่อไปคือ Energy Recharge ก็อย่าลืมใส่สร้อย แค่นั้นแหละ ส่วน speed อันนี้เป็นปัญหาหลักของ Sunday เลยว่า เราควรจะทำ speed เท่าไหร่อะไรยังไงถึงแบบทำ damage ได้สูงสุดหรือ something อะไรที่มันวุ่นวายกว่านี้แล้วกันนะ เอาแบบสำหรับผมเลย การทำ speed ที่ดีที่สุดคือ speed ต่ำกว่าส่วนของ carry หนึ่ง อย่างเช่น ส่วนของเฟอร์เซียคุณทำหนึ่งสามห้า Sunday ควรทำหนึ่งสามสี่แต่นั่นสำหรับคนที่ต้องใช้การกดมือต้องแบบว่าทำจบศูนย์ cycle blah blah ของเขา ซึ่งถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายลิงแบบผม ปล่อย auto กด อี ศูนย์ เล่นผ่านสบายๆ ช่างหัวไอ้ speed ลบหนึ่งทำ speed ให้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ไปเลยดีกว่า แต่ปัญหาตรงนี้มันคือยุ่งยากกว่าไอ้หนึ่งสามสี่หรือว่าทำ speed ต่ำกว่าเอ่อ carry อะไรพวกนั้นนะ แต่มันสบายไง มันปล่อย auto ไง ลิงไงคุณ ลิงอ่ะ ใครจะไม่อยากเป็นลิงในเกมอย่างนี้ แล้วเข้าสู่ part การใช้สมองนิดหน่อยนะ การคำนวณสถานะที่แนะนำก็คือในส่วนของ speed อยู่ที่ Sunday มี speed เก้าสิบหก บวก ยี่สิบห้า จากรองเท้า บวกสองวงเล็บห้า นั่นก็คือ สิบ บวกกับ หกเปอร์เซ็นต์ที่มาจากในส่วนของซาเซโดแรกมันก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ใช่ มันค่อนข้างจะยากนิดนึงในการหา speed นะ เข้าใจตรงส่วนนั้นได้ แต่เฮ้ยถ้าคุณอยากเป็นลิงก็พยายามเข้าแล้วกันนะ ดี เอ็ม จี มันก็แจกเยอะอยู่พอควรนะมาต่อกันในส่วนของทีมนะครับ ตอนนี้ Sunday เพิ่งมา ฉะนั้นยังไม่มีทีม แต่ทีมที่เล่นได้ที่ดีที่สุดตอนนี้คือทีมจิงหยวน แต่ในอนาคตมีดีกว่านี้แน่นอน นั่นตอนนี้แล้วก็เล่นกับใครได้ก็เล่นไปเถอะครับ ไม่ต้องคิดมากเรื่อง Sunday อยู่ควรอยู่ทีมไหนอะไรยังไงเพราะว่าพี่แกเก่งทุกทีมอยู่แล้วสำคัญนะ ไม่ใช่ทีมเบรกกับทีมดอทด้วยโอเคครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมพยายามตัดลดทอนเนื้อหาหลาย ๆ อย่างไปเยอะพอควรนะ แต่สุดท้ายมันก็ เอ๊ะมันเกินแปดนาทีแค่ได้เวลาใส่ ad เพิ่ม โดนไปแล้วกันนะ โอเคพวกคุณน่ารักมากๆครับที่ดูมาถึงณจุดนี้น่ารักแบบน่ารักจริง ๆ นะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูในส่วนของ live stream ไม่มีปัญหาเลยเรา live stream ของ Honkai Star Rail หรือว่าไลฟ์เกมอื่นก็ได้ เพราะว่ายิ่งมีคนเยอะๆไลฟ์ผมจะกลายเป็นเหมือนทอล์กโชว์แทนที่จะเป็นไลฟ์เล่นเกมแล้ว มันไม่ได้แย่นะคุณมันสนุกมาก